ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะวันพุธโอ้วันอังคาร วันอังคารที่หกมกราคม หกเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อช่างคมต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่ห้ามกราคมหกเก้า ลาวพัฒนาออก แปดแปดสาม แปดสี่ห้า ครับเลขล่างก็ออกสามแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อช่างคมงวดที่ผ่านมา เข้าได้พี่น้องเด้อแปดสาม เข้าตัวกลับนะพี่น้อง <coughs> นี่นะครับ วันจันทร์ที่ห้ามกราคมสองห้าหกเก้าลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดเน้นที่แปดพร้อมได้พี่น้อง แปดหนึ่งแปดสองแปดสามบนเน้นลูกพี่น้องเอ้ยออกสามแปด ครับ เอาไปกลับตัวไว้กับจิโศกมันอยู่เนาะพี่น้องเนาะคันเอาเบิดคู่ตัว นะครับ ครับมื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาตามต่ออีก นะครับ ครับวันพุธ ครับ ลาวพัฒนาพ่อช่างคม ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับเก้ากับศูนย์นะครับ เก้ากับศูนย์เน้นที่ ศูนย์พี่น้อง ครับในเลขติดเด้อพี่น้องเด้อ ครับสามสี่ห้านะครับ เก้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้านะครับ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะครับ ครับเน้นศูนย์สามศูนย์สี่ ครับเลขสามตัวพี่น้อง หกศูนย์สาม ห้าเก้าสี่นะครับ ครับ กันเบิ้ลได้พี่น้องเด้อเบิ้ล เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่เจ็ดมกราคมสองห้าหกเก้าลาวพัฒนาพ่อช่างคมบนล่างวิ่งรูดเก้ากับศูนย์เน้นที่ศูนย์ วินสามสี่ห้า ครับเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับตัวที่บ่เน้นมักตัวใดเก่านำได้พี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาก็เน้นบ่ถือตัวได้พี่น้อง ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับเลขสามตัวก็หกศูนย์สามห้าเก้าสี่ กันเบิ้ลเก้าเก้าศูนย์ศูนย์นะครับ หากพ่อแต้มก็จะเบิ่งก็ได้พี่น้องเด้อพอเพชรส่งมาให้ นี่นะครับ วันพุธที่เจ็ดมกราคมหกเก้าตำลาวช่างคมวิ่งบนล่างเก้ากับศูนย์เน้นที่เก้าโอเน้นที่ศูนย์ ติดสามสี่ห้า เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า ครับเน้นกับศูนย์สามศูนย์สี่ เลขสามตัวกับหกศูนย์สามห้าเก้าสี่กันเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อช่างคมหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปังอีก พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมได้พี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม